กูถามมึงแค่นี้ว่าทำไมพวกมึงแพ้นะ ถ้าพวกมึงเป็นคนดีทำไมประชาชนไม่เลือกมึงอ่ะ ถ้าพวกมึงเก่งพรรคมึงดีโอ้ยพวกมึงแม่งบริหารประเทศยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากทำไมประชาชนไม่เทคะแนนให้มึงอ่ะ เขาเบื่อมึงไง เขาทนไม่ไหวแล้วกับการบริหารประเทศระยำตำบอลเขาถึงไม่เลือกไงก็แค่นั้นแหละฉะนั้นยอมแพ้สักทีเคารพในเสียงประชาชน พวกมึงเก่งเหลือเกินแต่แพ้เลือกตั้งทุย และยิ่งไอ้พวกที่ไม่ได้มาจากเลือกตั้งอ่ะพวกมึงอย่าพูดมาก กูเซ็งพวกมึงเต็มทีแล้ว พวกมึงมาด้วยวิธีการอะไรมึงต้องสังวรตัวเองให้เยอะๆนะ พวกมึงเป็นพลเอกเป็นนายพลเป็นทหารยศใหญ่ยศโตนะเล่นระบบเส้นสายพรรคพวกดึงพวกตัวเองมาวันนี้มาครอบงำชี้ กลุ่มชะตาประเทศถามพวกมึงเคยอายเปล่าวะฉะนั้นหุบปากทีเลยไอ้พวกแก่ๆที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งปล่อยให้ประชาชนก็ตัดสินใจกันเองวันนี้พวกคุณยังแย่งอำนาจกัน นะครับ ในเรื่องที่ปัญญาอ่อนมาก ประชาชนตัดสินเลือกตั้งจบไปแล้วแต่บรรดานักเลือกตั้งยังไม่จบ ยังพยายามจะชิงกันจัดตั้ง ทั้งที่มันขาดความชอบธรรม เดี๋ยวนี้ยางอายไม่ต้องมีกันแล้ว คุณดูดิครับวันนี้ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ วันนี้กลุ่มสวถามว่าคุณเกี่ยวอะไรด้วย วันนี้กลุ่มสวถามว่าคุณเกี่ยวอะไรด้วย ยังพยายามที่จะมามีบทบาทกับการตั้งรัฐบาล คุณก็รู้อยู่ว่าการที่ กบฏยึดอำนาจมันกำหนดให้คุณมามีส่วนเลือกนายก แล้วคุณทั้งหมด250คนก็เลือกเขาด้วยเนี่ย มันก็ชัดเจนเนี่ยมึงโคตรของโคตรโกงอยู่แล้ว มึงจะอ้างว่าตามกฎหมาย มันจะกฎหมายได้ยังไงนะในเมื่อมึงกฎมึงอ่ะ มีคนบอกเฮ้ยทำไมม้ามึงด่าแรงทั้งวันพี่แล้วจะให้ทำยังไงกับคนพวกนี้นะครับ เขาควรจะเป็นเสาหลักให้กับแผ่นดินเนี่ย เขายิ่งเป็นข้าราชการเก่าเป็นอดีตทหารเก่าเขาควรจะต้องซื่อสัตย์กับแผ่นดินเกิด เขาควรจะช่วยปกป้องแผ่นดินเกิด แต่นี่เขากำลังจะช่วยกันลุมโทรมประเทศอ่ะ ทำไมผมจะต้องก้มหัวให้ความไม่เป็นธรรมครับ ประเทศนี้เป็นของเขาคนเดียวหรือไง พวกมึงจะยึดครองประเทศกันเลยไง อำนาจเป็นของประชาชนประชาชนก็ตัดสินไปแล้วพวกความจริงพวกคุณต้องช่วยผมด่ามันนะ คนพวกนี้มันคิดว่ามันเป็นใครอ่ะ มันเป็นคนชี้เป็นชี้ตายพวกเราต้องเดินตามพวกมันนะทั้งที่พวกมันกำลังทำผิดยิ่งพวกสวเนี่ยมันทำผิดอยู่นะคุณไม่เห็นแล้วว่าเขามาจากปากกระบอกปืนน่ะ พวกเราประชาชนออกไปเลือกตั้งเสียเงินเสียทองมากมายมหาศาล ต้องลางานเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อจะไปหย่อนบัตรกระดาษ2แผ่นลงในกล่อง แล้วก็เดินทางกลับ พวกมันทำอะไรมั่งครับวันนี้ แดกเงินเดือนกันเป็นแสน แล้วมันทำอะไรกับประเทศนี้มั่ง นอกจากการเป็นตัวถ่วงอ่ะ ทำไมผมจะต้องเกรงใจมันนะครับ มันนี่ต้องเกรงใจผม ทุกวันนี้ทำมาหาแดกลำบากจะตายอยู่แล้ว หันมองรอบตัวลูกน้องตาเป็นกรอบเนี่ย สิ้นเดือนต้องหาเงินเดือนมาจ่ายพวกมันนะเว้ยแต่พวกมันทำอะไรให้ประเทศนี้มั่งใช่ป่ะ พวกมันไม่เคยทำอะไรกับแผ่นดินนี้เลยทำไมผมจะต้องก้มหัวมันวะ พวกเขาเป็นใครเหรอสวมันเป็นใครเหรอ ฮะ มันเกิดจากท้องฟ้าเหรอ ฮะ มันก็คนเหมือนเรานี่แหละครับ และที่สำคัญวันนี้มันเป็นคนที่น่ารังเกียจ ต้องช่วยกันด่าครับไม่ใช่ไปกลัวมัน มันมีแค่250คน อย่างน้อยๆเราก็มี14ล้านคนนะ สงสารลูกหลานบ้างนะครับถ้าคุณยังปล่อยให้พวกนี้เหิมเกริมนะ เราก็อยู่ภายใต้อุ้งตีนมันต่อไป ผมยังมองไม่เห็นเลยว่าพิธากับธนาธรมันทำอะไรผิดอ่ะ เขาก็คือคนไทยคนหนึ่งนะ ที่เขาก็พยายามหวังดีกับประเทศชาติ ถ้าพวกมึงทำกันดีมันก็ไม่มีธนาธรไม่มีพิธาเกิดขึ้นมาหรอก นะถ้าพวกคุณทำกันดีเนี่ยไอ้พรรคก้าวไกลอนาคตใหม่มันไม่ได้เกิด ทำไมอนาคตใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นมาก็พวกมึงทำไม่ดีแค่นั้นเอง ดังนั้นวันนี้มึงต้องทำผลงานแข่งกับเขาไม่ใช่มาใส่ร้ายเขายัดข้อหาเขายัดคดีเขา คุณทำผลงานให้ประชาชนเลือกคุณก็จบแล้วไอ้พรรคพวกนี้ก็สูญพันธุ์ไปแล้วล่ะ ยิ่งมึงไปยื่นยุบพรรคมันมึงยิ่งยุบมันยิ่งโตเอาปะล่ะวันนี้มีแต่พวกมึงที่ใส่ร้ายเขาแต่มึงเล็กลงเล็กลงอ่ะ ไอ้คนที่บอกว่าเลวทรามต่ำช้าแม่งโตขึ้นโตขึ้นอ่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วนะ วิธีเดียวที่คุณจะกำจัด พิธาออกไปได้มึงทำให้ดีกว่าเขา แต่ไม่ใช่ไปยัดข้อหาเขา พวกมึงก็อ้างตลอดวันนี้ก็จะเอา112ไปเล่นเขาอีกแล้วจะไปยุบพรรคเขา ปัญญาอ่อนหรือเปล่ารัฐธรรมนูญยังแก้ได้เลยทำไมกฎหมายมาตราเดียวแก้ไม่ได้วะ ถ้าเกิดนะศาลบ้าจี้ตามนะตอนนี้พังแล้วกระบวนการยุติธรรมประเทศนี้พังแน่นอน คุณให้กฎหมายมาตราเดียวอยู่เหนือรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ถ้าเกิด112แตะไม่ได้เนี่ยพังเลยผมบอกเลยประเทศนี้พังแน่นอน คุณคิดว่าเด็กๆมันจะยอมเหรอ ว่ามันจะลุกฮือนะ ถ้าเกิดมีการตัดสิน ยุบพรรคก้าวไกลเพียงเพราะว่ามีความคิดจะแก้112มึงว่าประชาชน14ล้านเสียงก็จะยอมเหรอ คิดกันดีๆนะเว้ยวันนี้พวกมึงดึงศาลดึงอะไรมาเล่นจนวันนี้ ไอ้สิ่งที่มันเคยเป็นเสาหลักของประเทศนี้มันถูก เล่นกันจนเลอะหมดจนขาดความน่าเชื่อถือแล้ว หรือมึงจะให้ประชาชนจับอาวุธลุกขึ้นมาเองอะ วันนี้ถ้าประเทศมันมีกติกา และทุกคนเคารพกติกาและกติกาที่มันเป็นธรรมประเทศก็มีความสุขแล้ว วันนี้มึงมาบังคับให้เคารพกติกาที่ไม่เป็นธรรม และมึงก็ยังเอาสถาบันที่ควรจะดำรงความยุติธรรมมาเป็นเครื่องมือ ในการกำจัดผู้เห็นต่าง ชิบนี่ครับประเทศนี้ไงก็ชิบครับพวกคุณบริหารประเทศมา 8-9 ปีก็เห็นฝีมือแล้วเนี่ยทำไมไม่หลีกทางคนอื่นเขาบริหารบ้าง จะกักไว้ทำไม นะ คุณกำลังจะลากประเทศไปสู่หายนะนะ ถ้าประชาชนลุกฮือขึ้นมาแล้ว รัฐบาล มีอำนาจแต่ปกครองไม่ได้อะ พอที่นะผู้หลักผู้ใหญ่หัวงอกทั้งหลายแหละนะครับ เลิกเล่นเกมกันได้แล้ว